วันนี้เสนอตอน กระแสต้านของกิมจิ น่าจะอาการหนักนะครับเพื่อนๆ สำหรับตอนนี้คนกัมพูชาที่อยู่ที่เกาหลีใต้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่กัมพูชา เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ตอนนี้ชาวเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อยเลย หันมาต่อต้านชาวกัมพูชาอย่างเปิดเผย มีทั้งการทำร้ายร่างกาย การเลือกปฏิบัติ และก็การคอมเมนต์เหยียดในโลกออนไลน์ ซึ่งตรงนี้มันมีกระแสรุนแรงมากเลยนะ รุนแรงจนที่รัฐบาลเกาหลีใต้เองเนี่ยต้องออกมาเตือนประชาชนว่าให้หยุดความเกลียดชังนี้ซะ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกครั้งนายไข่นุ้ย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในแง่ของความรู้สึกของคนเกาหลีในเกาหลีใต้ในตอนนี้ นั่นก็คือความรู้สึกโกรธและไม่พอใจต่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชา จนลุกลามกลายเป็นกระแสความเกลียดชังและต่อต้านชาวกัมพูชาทุกคนของชาวเกาหลีใต้ส่วนหนึ่ง ซึ่งกระแสนี้ทำให้เกิดการคุกคามชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ทั้งชีวิตจริงและก็ในโลกออนไลน์ โดยจุดเริ่มต้นของกระแสต่อต้านนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อการที่นักศึกษาชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งได้ถูกหลอกลวงไปทำงานที่กัมพูชาและถูกทรมานจนเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการรายงานอีกว่ามีชาวเกาหลีใต้จำนวนมากกว่า สามร้อย คนที่ถูกกักขังอยู่ในศูนย์เครือข่ายออนไลน์ในกัมพูชา ก็ยิ่งเพิ่มความไม่พอใจให้กับชาวเกาหลีใต้มากขึ้นไปอีก กระแสการต่อต้านชาวกัมพูชาเลยเริ่มต้นขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สำนักข่าวโคเรียจุงอังเดลี่ได้รายงานว่ามีนักท่องเที่ยวสองคนถูกไล่ออกจากโรงแรมที่เมืองซูวอน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของโรงแรมทราบสัญชาติว่าเป็นชาวกัมพูชา รวมถึงมีชาวกัมพูชาที่ถูกปฏิเสธการขึ้นรถแท็กซี่ โดยแท็กซี่เนี่ยจะถามว่าเป็นคนที่ไหน พอได้รับคำตอบว่าเป็นชาวกัมพูชาปุ๊บ ก็ถูกปฏิเสธทันที ในสังคมออนไลน์ของชาวเกาหลีใต้ในตอนนี้เนี่ยมีการโพสต์เกี่ยวกับประเทศของกัมพูชา โดยการกล่าวหาว่าเป็นประเทศอาชญากร ล้าหลัง และก็ออกแนวบูลลี่ เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก มีหญิงสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่แต่งงานอยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยพยายามที่จะโพสต์ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกชาวเน็ตเกาหลีต่อว่าแล้วก็ด่ากลับ แถมยังไล่กลับประเทศอีกด้วย ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เริ่มแสดงท่าทีเป็นห่วงต่อกระแสความเกลียดชังกัมพูชาในเกาหลีใต้ ที่มันมีมากขึ้น มากขึ้นจนขนาดที่ว่ามีเสียงเรียกร้องจากบางฝ่ายให้ทำการลดโควต้าการรับแรงงานกัมพูชา แต่ว่าล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีแรงงานของเกาหลีใต้ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่ลด เพราะมองว่าเป็นการเหมารวม เป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรมต่อแรงงาน ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยสื่อของเกาหลีใต้ได้มีการรายงานว่ามีชายชาวกัมพูชาคนหนึ่งเมาและถูกตีศีรษะ หลังจากถูกถามว่ามาจากไหน แล้วตอบว่ามาจากกัมพูชา โดยเหยื่อได้บอกกับทางสถานี เค บี เอส ว่า ตอนนี้เนี่ยผมกลัวมากที่จะออกไปข้างนอก และก็ไม่กล้าตอบคำถาม เวลามีใครมาถามผมว่ามาจากไหน และในรายการเดียวกันนี้ยังมีการรายงานอีกว่ามีชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากที่ยังคงถูกปฏิเสธในการขึ้นรถแท็กซี่ หลังจากที่ขึ้นรถไปแล้วมีการสอบถามเรื่องสัญชาติ นักวิชาการชาวเกาหลีใต้บางส่วนเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนประชาชนเหมือนกันนะครับว่าอย่าปล่อยให้ความโกรธจากคดีอาชญากรรมธรรมดากลายเป็นความเกลียดชังชาติแบบเหมารวม จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าความโกรธของสังคมเกาหลีเนี่ยตอนนี้มันเริ่มขยายตัวละ ขยายเป็นความเกลียดชังแบบเหมารวม ทั้งที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่ในเกาหลีใต้เนี่ยก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหลอกลวงออนไลน์หรอกมั้ง อันนี้ก็แอบเห็นใจนิดนึงนะสำหรับคนกัมพูชาที่ทำงานและอาศัยแบบสุจริตในเกาหลีใต้เนี่ย ทีนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ในโลกออนไลน์กันดีกว่าครับ ว่าเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นกระแสความเกลียดชังนี้ โดยความคิดส่วนใหญ่เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ เท่าที่อ่านมาก็คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยเห็นด้วยกับการต่อต้านเขมร ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยไข่นุ้ยจะเรียบเรียงมาให้ฟังกัน โดยความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับ ความคิดเห็นแรกได้กล่าวไว้ว่า ผมเสียใจมากกับเหตุการณ์นักศึกษาเกาหลีที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชา และยิ่งอ่านข่าวพวกศูนย์สแกมก็ยิ่งรู้สึกว่ารัฐบาลของเขามันคุมไม่ได้จริงๆ เราอาจจะพูดถึงเรื่องมนุษยธรรมได้ก็จริง แต่ความปลอดภัยของคนของเราเนี่ยก็ต้องมาก่อนมิตรภาพข้ามพรมแดน ถ้ารัฐบาลของกัมพูชายังปล่อยให้โครงข่ายอาชญากรรมออนไลน์เติบโตแบบนี้ ผมเห็นด้วยว่าเราจะต้องเข้มงวดเรื่องวีซ่า เรื่องแรงงานเข้าเมือง และคำเตือนการเดินทางทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อลงโทษคนดีๆจากกัมพูชา แต่เป็นเพื่อบอกให้รัฐบาลเขารู้ว่าปัญหานี้กระทบกับชีวิตของเราโดยตรง และถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการอย่างจริงจังเสียที ความคิดเห็นต่อไปครับ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาข่าวลักพาตัว กักขัง หลอกลวง มันทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจจนแทบเป็นศูนย์ ต่อให้ผมรู้ดีว่าคนกัมพูชาดีๆมีเยอะ แต่เวลาที่ต้องตัดสินใจในชีวิตประจำวัน เช่นเรียกแท็กซี่ เลือกคนเช่าห้อง สมองก็จะสั่งว่าให้ระวังไว้ก่อน ผมไม่ชอบตัวเองที่คิดแบบนี้ แต่อยากให้เข้าใจว่านี่คือสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองของคนที่รู้สึกว่าระบบยังเอาผิดกับต้นตอไม่ได้ แล้วถ้าสักวันหนึ่งกัมพูชาจัดการกวาดล้างศูนย์สแกมได้จนหมด ผมก็พร้อมที่จะเปิดใจใหม่ แต่ตอนนี้ยอมรับว่าผมยังทำใจไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาแนวว่า อย่ามาโลกสวยกับพวกเครือข่ายสแกม โดยกล่าวไว้ว่า ผมเห็นบางคนบอกว่าอย่าเหมารวม อันนี้ผมเห็นด้วยในหลักการนะ แต่ใครล่ะจะรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น เครือข่ายสแกมเนี่ยมันเป็นธุรกิจข้ามชาติ ใช้เมืองในกัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการ ถ้าโครงสร้างอำนาจในประเทศนั้นไม่ปล่อยปละละเลย มันจะเติบโตได้ขนาดนี้เหรอ ผมไม่เรียกร้องให้เกียรติคนธรรมดา แต่ผมโกรธที่ระบบเอื้อให้คนชั่วทำมาหากินได้ แล้วสุดท้ายคนของเราต้องตาย ต้องทรมาน ถ้าความโกรธนี้จะถูกเรียกว่าอคติ ผมก็ขอให้อคตินี้เป็นอคติที่กดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นต่อไปครับ เราอาจจะถกเถียงกันในเชิงหลักวิชาการได้ทั้งวันว่า อย่าเหมารวม อย่าสร้างความเกลียดชัง แต่ถ้าคุณเป็นพ่อแม่เด็กคนนั้นล่ะ คนที่เสียชีวิต คนที่ถูกทรมานในต่างแดน คุณยังจะพูดได้เต็มปากอีกไหมว่า มันรุนแรงเกินไป ความโกรธของสังคมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความงมงาย มันคือการร้องขอความยุติธรรม พูดให้แฟร์ๆก็คือ คนกัมพูชาดีๆ ก็เป็นเหยื่อของระบบเหมือนกัน แต่การที่จะให้คนเกาหลีใจเย็นทั้งหมดในตอนนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันอยากให้เราจำแนกให้ชัดเจน ผู้ร้ายคือเครือข่ายสแกม และผู้มีอำนาจที่เอื้อให้เกิดอาชญากรรม ไม่ใช่คนกัมพูชาทุกคนที่มาเรียน มาทำงาน หรือพาลูกมาอยู่ที่เกาหลี การตีหัวคนเพียงเพราะเขาบอกว่ามาจากกัมพูชา ไม่ได้ทำให้สังคมปลอดภัยขึ้น แต่มันทำให้พวกเราดูเหมือนเป็นผู้ที่เลียนแบบความอธรรมอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราบอกว่าเราเกลียดอาชญากรรม เราต้องเพ่งเล็งเป้าให้แม่น ใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ ใช้ความร่วมมือกันระหว่างประเทศ และการสื่อสารที่ไม่ปลุกปั่นความเกลียดชัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับประเด็นและความคิดเห็นต่างๆ ที่ไข่นุ้ยเอามาฝากกันในวันนี้ และเพื่อนๆล่ะคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย